สวัสดีครับ ผมช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะวันนี้ผมมีเครื่องมานำเสนอนะฮะตัวนี้เครื่องใหม่นะครับรถวิ่งยังไม่ถึง 1,000 กิโลนะฮะ สวยๆเลยครับเครื่อง TATA CNG นะฮะ เครื่องตัวนี้นะฮะสามารถใส่ได้หมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นทาทารุ่นแรกนะฮะ A34 A36 หรือว่า A36B นะครับตัวนี้สามารถใส่ได้หมดนะครับเข้ากันได้ทุกบล็อกนะตัวนี้ครับ สวยๆเลยพี่ เครื่องตัวนี้นะฮะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการใช้รถทาทาต่อนะฮะใช้แบบยาวๆนะฮะ ตัวนี้ตอบโจทย์ได้แน่นอนนะ 100% นะครับ เครื่องใหม่จริงครับ มาลองดูกันได้เลยเผื่อใครสนใจนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับเปิดราคาอยู่ที่ 25,000 บาทนะ25,000 บาทเท่านั้นนะ ใครกำลังมองหาอยู่นะครับหรือว่าเครื่องพังนะตัวนี้เอาไปยกใส่ได้เลยครับผม ของดีๆสวยๆนะฮะนานๆมาทีนะครับตอนนี้มีตัวเดียวจริงๆนะบอกตรงๆเลยครับ เพื่อเป็นการการันตีนะฮะเดี๋ยวผมจะเปิด ฝาสูบให้ดูนะครับดูลูกสูบนะมาดูกันครับหาดูลูกสูบนะขาวๆเลยเนียนๆนะ สวยๆเสื้อสวยๆเลย ฝานี่ก็สวยๆเลยนะ ขาวๆเลย ให้ดูกันจ่าๆนะฮะสำหรับท่านใดนะฮะที่กำลังมองหาอยู่ฮะติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับกับเบอร์โทรนะฮะ 0802222002 นะฮะช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ
ช้าหมดอดนะจ๊ะ